สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตร 2 ตัวรูด ในงวดประจำวันที่ 22 กันยายน 2568 ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลของงวดประจำวันที่ 21 นะครับผม สำหรับวันที่ 21 แอดมินให้อยู่ที่ 4 กับ 7 นะครับผม สำหรับแนวทางนะครับผมสายวิ่งสายรูดมา 97 ในรอบเฉพาะกิจนะครับผม และก็ 71 ในรอบปกติ สำหรับ FC พี่น้องที่อยู่ในไลน์กลุ่มนะครับผมจะได้ 13 และก็ 39 นะครับผม ในรอบ VIP นะครับผม แอดมินจะคัดลงกลุ่มอีกทีหนึ่งนะครับผมในรอบปกติและ VIP นะครับผม ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ FC พี่น้องที่มีความโชคดีนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ 22 ชอบก็ค่อยตามนะครับผม ตัวเลขแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับผม แอดมินจะอยู่ที่ 2 กับ 4 2 มี 2 1 2 3 2 5 2 6 และก็ 28 4 มี 4 1 4 3 4 5 4 6 และก็ 4 7 สำหรับตัวกันนะครับผม 37 สำหรับเบิ้ลมี 11 22 44 55 และก็ 88 สำหรับ 3 ตัว 621 523 341 และก็ 043 FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์กดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ FC พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ